สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 209 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับพี่ๆผมก็จะนำพระรูปหล่อนะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินทั้งสององค์นะครับ เอามาแบ่งปันพี่ๆ FC ให้รับชมนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเป็นพิมพ์ขี้ตา4ชายใหญ่แล้วก็พิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับพี่ๆนะถ้าหากพี่ๆนะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับก็สามารถโทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line ครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 นะครับ TTN 987 ช่องทางการติดต่อก็อยู่ด้านหน้าจอที่พี่ๆ FC ได้รับชมกันตอนนี้เลยนะครับ มาเรามาชมองค์แรกกันเลยนะครับ พี่ๆครับองค์แรกนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสีชายใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสีชายใหญ่นะครับวรรณะเหลืองอมเขียวนะพี่นะวรรณะเหลืองอมเขียวนะครับพระองค์นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ วันผิวพรรณ คราบต่างๆนะครับ ได้หลุดล่อนออกไปเปิดหมดแล้วนะครับก็มีเหลือแต่ ผิวเนื้อเหลืองอมเขียวที่ให้พี่ ให้เราได้ส่องกันนะครับพี่ๆนะ นะครับฝั่งนี้นะครับนับเป็นริ้วจีวรสี่ชายนะครับ ซ้ายมือเราขวามือองค์พระนะครับนับอย่างนี้นะครับพี่นะฝั่งนี้1 2 3 4นะครับ นะครับร่องตาลึกนะครับร่องตาลึกจมูกบานใหญ่เป็นชมพู่ปากติดชัดเจนนะครับ ร่องคอนะครับมีรอยขีดรอยจิกนะครับ ใบหูนะครับติดชัดเจนสองข้างนะครับ นะครับไล่ดูนะพี่ๆนะไล่ดูนะครับเห็นไหม วรรณะเหลืองอมเขียวนะครับ วรรณะเหลืองอมเขียวนะครับ เกาดีนะครับองค์นี้นะครับสวยคลาสสิกนะครับเห็นไหมริ้วจีวรพี่ คมชัดลึกนะครับริ้วจีวรนะครับนี่ ใบหูด้านหลังก็ติดชัดนะครับนี่ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับพี่พระสภาพเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับมีร่องรอยตะเข็บข้างนะครับพี่เห็นไหม นะครับร่องรอยตะเข็บข้างนะครับเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับแต่ยังเป็นพระที่สวยงามนะพี่นะองค์นี้นี่ครับใต้ฐานนะครับ เป็นก้นมะละนะพี่ เนี่ยครับ องค์นี้นะครับองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันเลยนะครับ เปิดแบ่งปันที่ 5,000 บาทนะครับเปิดแบ่งปันที่ 5,000 บาทนะ พี่ๆมีราคาในใจอยากจะแบ่งไปนะครับก็ แอดไลน์นะครับแอดไลน์มาหรือจะโทรมาก่อนก็ได้นะครับมาพูดคุยกันนะครับผม องค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ 5,000 บาทนะพี่นะเปิดไว้ที่ 5,000 บาทดูส่องกล้องกันนะครับพี่เห็นไหม โอ้โหนี่เนื้อเหลืองอมเขียวจ้าๆนะครับนี่เห็นไหม นี่เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ นี่องค์นี้เปิดไว้ 5,000 บาทนะพี่ๆ ผมเปิดไว้ที่ 5,000 บาทนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายใหญ่นะครับ สี่ชายใหญ่นะครับ นี่เห็นไหม ดูเลยครับพี่ ดูใบหน้านะครับ เห็นไหมใบหน้าเม็ดขี้ตาจะชัดเจนนะครับนี่ นะครับ ดูใต้ฐานนะครับ เห็นไหมพี่ใต้ฐาน อย่างที่ผมบอกไปทุกคลิปนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ ก้นเขาจะเป็นเม็ดมะละมะละนะครับเนี่ย นะครับ เป็นเม็ดเดือดเดือดเดือดนะครับเขาเรียกเม็ดมะละก้นมะละนะครับเขาเรียกกันนะครับ คนโบราณเขาเรียกกันก้นมะละนะครับนี่ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ นี่พระสวยคมชัดลึกนะครับ ถึงจะเป็นพระที่ผ่านการใช้มาก็เป็นพระที่สวยคมชัดลึกนะพี่ๆนะเนี่ยดูหน้าตาดิพี่เนี่ยเห็นไหม โอ้โหราคาเปิดแบ่งปันที่ 5,000 บาทพี่เอ้ยคุ้มสุดคุ้มแล้วพี่นะ มีราคาในใจใส่มาเลยนะครับ โทรมา แล้วบอกเลยนะครับ ไม่ขาดทุนผมก็แบ่งนะครับ ไม่ขาดทุนผมก็แบ่งนะพี่นะ ผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทาง ท่านซื้อจริงผมส่งจริงแน่นอนนะครับ องค์นี้นะครับ เปิดไว้ที่ 5,000 บาทนะครับ เปิดไว้ที่ 5,000 บาท เป็นพิมพ์ขี้ตา สี่ชายใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายใหญ่ เปิดไว้ที่ 5,000 บาทนะพี่ๆนะ อ่ะ องค์แรกผ่านไปองค์ที่สองครับ นี่เห็นไหมครับพี่ๆองค์ที่สอง เป็นไงครับ พระ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ ว่าพระองค์นี้นะครับ เจ้าของใส่กรอบ ใส่กรอบนะครับ ใส่กรอบขึ้นคอแขวนคอนะครับ แล้วสภาพเป็นไงครับ ทีนี้ขี้เหงื่อนะครับนี่ขี้เหงื่อคม คราบเขียวๆนะครับคราบขี้เหงื่อขี้ไคลนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่เกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากที่ว่าเจ้าของนะครับ เอาไปพระไปใส่กรอบ ไม่ได้เลี่ยมกันน้ำนะครับ แล้วก็เอาไปแขวนคอนะครับ ขึ้นคอทำงานนะครับ เหงื่อออกอะไรเข้ามั่งอะไรน้ำอาบนงอาบน้ำบ้างนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดเป็น แบบนี้นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะพี่นะ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชาย เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เราสังเกตยังไงว่าเป็นพิมพ์ตาห้าชายนะครับ ดูหน้าตานะครับ แล้วก็นับชายจีวรฝั่งนี้นะครับ ซ้ายมือเราขวามือองค์พระนะครับ นับ 1 2 3 4 5นะครับ 1 2 3 4 5นะครับ นี่ นี่เขาเรียกว่าพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ นี่เขาเรียกว่าพิมพ์ขี้ตาห้าชาย พี่ดูสิครับตามซอกนะครับนี่ เก่าๆตามซอกเก่าๆเลยนะพี่นะ ตามซอกเก่าๆเลยนะ องค์นี้นะครับแบ่งปันที่ 5,000 บาทเช่นกันนะครับ แบ่งปันที่ 5,000 บาทนะพี่ๆ FC ดูนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห นี่ดูพี่ๆดูสนิมดิครับ เห็นไหมนะครับ ดูความเก่านะครับเนี่ย ขี้เหงื่อขี้ไคลเข้าไปเต็มหมดเลยนะพี่นะ โอ้โห องค์นี้นะครับ เปิดไปที่ 5,000 บาทนะครับ เปิดไปที่ 5,000 บาทนะพี่ๆนะ ผมเปิดไว้ 5,000 บาทครับ คุ้มครับกับราคานี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าพระบ้านๆนะครับนี่ พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ นี่ก้นนะครับ เห็นไหม ก้นเขาจะเป็นมะระมะระเม็ดเดือดๆนะพี่นะ มีมากมีน้อยต้องมีนะครับ เม็ดเดือดๆนะครับเนี่ย เราใช้จากว่า พระจะถูกตะไบแต่งจนตูดเรียบไปเลยนะครับ ก็มีนะครับ ผมเคยเจอเคยได้มานะครับ ตูดเรียบนะครับ เนื่องจากว่าช่างนะครับ เขาได้ทำการแต่งใต้ฐานนะครับ เลยตูดเรียบไปเลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ เปิดไปที่ 5,000 บาทนะพี่ เปิดไปที่ 5,000 บาท พี่ดูดิครับนี่เห็นไหม ผมส่งกล้องให้ดูเนี่ย มันจะง่ายกว่าการง่ายในการตัดสินใจนะพี่ และราคาก็แบ่งปันเหลือเกินนะครับผม 5,000 บาทเองนะพี่นะ 5,000 บาท โอ้โห คุ้มสุดคุ้มอะครับกับราคานี้เนี่ยกับพระเก่าๆแบบนี้นะครับ คุ้มสุดคุ้มนะครับพี่ๆ เห็นไหมครับ นี่คราบเขียวๆนะครับ นี่มีสาสาแดงๆ ส้มๆนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ นะครับพี่ๆ โอ้สุดยอดนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เปิดไว้องค์ละ 5,000 บาทนะครับ 4 ชายกับ 5 ชายนะครับ เปิดไว้องค์ละ 5,000 บาทนะพี่ๆนะถ้าหากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 นะครับ ส่วน ID Line แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆ FC ไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ